ช่างชาติให้ลูกค้า test เครื่องนะหลังจากว่าเออเขาแจ้งมาว่าคาบูเร่งไม่ขึ้น แต่ตอนนี้เจ้าของเขา test เครื่องอยู่นะตอนนี้เต็มคาราเบลตอนนี้นะโอเคไหมสะใจหรือเปล่าโอเคเดี๋ยวก็รู้มาเจ้าของก็กำลัง test อ่าเจ้าของบอกผ่านนะด้วยประสบการณ์เจ้าของก็เคยทำรถใหญ่รถอะไรมาแล้วแต่ตอนนี้ด้วยอายุเขาปลดเกษียณบอกไปหาช่างชาติดีกว่าว่าตอนนี้ปลดเกษียณแล้วนะตอนนี้เจ้าของก็กำลังมึนงงอยู่ว่าเอ้ยควันไง เหมือนไม่ใช่เมาควันนะอ่าโอเคโอเคไหมโอเคไหมเจ้าของโอเคนะ
ครับผม
นะยกนิ้วโป้งหน่อยยกนิ้วโป้งหน่อย
ครับผม
โอเค
โอ้ย
นะคลิปนี้ก็ช่างชาติก็เอ่อ
เฮ้ย อย่างนี้เลย
สองโป้งเลย
แถวนะ
เอาอย่าสี่โป้งนะอันตราย <laughs> เดี๋ยวเจ้าของเขาบอกว่า
พอกลับถึงบ้าน
อ่าอาการก็คือว่ามันติดยากเร่งไม่ขึ้นตอนนี้เจ้าของก็จัดเต็มแล้วเต็มคาราเบลนะอ่าโอเคไหม ดับได้ไหม ดับเนี่ยสวิกอ่ะอย่าจับนะ
ไม่มันยังไม่ได้ติด
ฮะอ่าตกลงให้ช่างดับใช่ไหมมาโอเค
เร่งให้หน่อย
เดี๋ยวช่างจะดับให้นะดับดับดับนะดับนะดับยังโอเคนะยกสองนิ้วโป้งก็ดับได้
ต่อตรง
อ่ะดูให้ดูนะอ่าเดี๋ยวเขาจะทำการดับนะ ป๊าบ นะเนี่ยให้เจ้าของเขาดับแล้ว นะเจ้าของเขาดับแล้วเห็นไหมเจ้าของเขาบอกโอเคผ่านนะตอนที่ที่มามันเป็นไงอาการเป็นไงตอนที่ยังไม่ซ่อม
มันดึงไม่ติดอ่ะ
ดึงไม่ติดเร่งไม่ขึ้นใช่ไหมแต่ตอนนี้โอเคผ่านนะ
มัน ไม่มีแรงดึง
อ่ะลองอีกทีที่ไม่มีแรงดึงเครื่องไม่ดีแล้วคนไม่มีแรงเอ้าถีบไว้นะอ่ะใช้ นั่นดึงแรงเลยก็ทากปักเลย โอ้เออ เออโอ้โหเห็นไหมโอ้โหนี่แหละเขาเรียกเต็มคาราเบลนะ
อ่าใช่แล้ว
เอาโอเคไหมผ่านนะ
เนี่ย
ผ่านผ่านโอเคคลิปนี้ช่างชาติก็
ผ่านผ่านผ่าน
ขอหยุดคลิปไว้ก็จะถ่ายให้ดูตอนรื้อตอนไลน์ช่างชาติก็อย่างที่บอกเนาะถ้าถึงเวลาช่างชาติจะเทสให้ อ่าเจ้าของก็บอกโอเคบอกเงี้ยเร่งขึ้นเบาได้ผ่านนะ ก็คลิปนี้ช่างชาติก็ล้างคาบูเนาะล้างคาบูแล้วก็ไม่มีอะไรก็ปรับจูนอย่างที่คลิปก่อนๆเนาะที่ดูกันเนาะ
โอ้ผ่าน
ก็ไปดูการปรับจูนเนาะ
ช่างใหญ่ผ่าน
อ่า ผ่านนะโอเคนะเขายิกเอ่อยกสองนิ้วโป้งแล้วผ่านอ่าคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะวันนี้วันอาทิตย์เนาะอ่าเครื่องรถยนต์ช่างก็ยกขึ้นแล้วนะยกขึ้นแล้ว
อ้าววันที่เขาต้องใส่
วันอาทิตย์เขาใส่สีแดงนะแต่ช่างชาติยังไม่พร้อมต้องอาบน้ำก่อนเนาะ
แดง ต้องใส่สีแดงช่างใหญ่
แล้วว่ารถไถก็ยังไม่ได้ประกอบแต่ว่าเมื่อวานยกรถยนต์ขึ้นไงอ่ายกขึ้นไปแล้วเดี๋ยวช่างให้ดูตอนนี้ผ่านแล้วเดี๋ยวช่างชาติประกอบมะกอง
เฮ้ยทำไมอู่ช่างชาติทางมัน
อืม ตอนนี้อ่าช่างชาติก็ทำการยกขึ้นแล้วเดี๋ยวให้ดูนะเนี่ย ยกขึ้นแล้วเนาะอุ่นเครื่องหลายวันเลยยกขึ้นเดี๋ยวทำการก็ทำการประกอบวันนี้วันอาทิตย์ก็คือ เอ่อเดี๋ยวนายช่างเขาก็คงต้องหยุดกันละมั้งเพราะช่างชาติก็คงทำบ่าวาวอะไรต่อนะ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ เอ่อขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามเนาะขอบคุณพี่น้องเอ่อที่ติดตามเนาะเอ่อถ้าคนเขาไม่ติดตามหรือว่าเขาเข้ามาดูช่องช่างชาติ แล้วเขาคอมเมนต์มาที่มันไม่ดีก็คือ
เข้ามาเลยแนะนำเข้ามาเลย
ก็คือเขายังเอ่อ เขาอาจจะยังไม่รู้ถ้า
คนก็กลับมาอยู่บ้านชนบทแล้ว
ถ้า ถ้ารู้เขาคงไม่เข้ามาดูแต่ถ้าดูช่องช่างชาติแล้วก็ไป เสริม <coughs> เขาเรียกอะไรอ่ะ
ประสบการณ์เยอะ
เอ่อติดจรวดทางปัญญานะก็ดูช่องช่องช่างชาติแล้วกันว่าเออช่องชาติมีอะไรนะ
แนะนำมาเลย
โอเค คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งฝากติดตาม ขอบคุณครับพี่น้อง